สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในช่องหวยลาวทุกๆครั้งกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในงวดหวยลาววันจันทร์ที่สิบนะฮะวันจันทร์ที่สิบเริ่มต้นนะครับสัปดาห์ใหม่วันจันทร์นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละในงวดที่แล้วก็เข้าแค่เลขเด่นสองนะครับเนาะก็สูตรสามตัวก็เข้าอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปดูในชุดสรุปนี่มาดูในเลขนามสัตว์กันก่อนนะก็งวดนี้นี่ลงงวดแรกนะครับซึ่งย้อนหลังไปนี่ก็ก็เข้าอยู่นะแต่ลงจริงๆนี่ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะครับเนาะก็คือนะครับเอาง่ายๆเลยนะอ่าเนี่ย นี่ในนะครับครั้งก่อนนะก็คือเอาในหาในงวดนี้เนาะ ออกสามสามสองศูนย์เนี่ยก็ไปเอางวดก่อนนะครับในหลักแสนกับหลักหมื่นเนี่ยจะบวกกันเลยนะครับเจ็ดบวกกับศูนย์ได้เจ็ดบวกด้วยเลขคงที่สามก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็เอาหลักพันมาก็คือสอง ไปดูในแถวนะครับเลขนามสัตว์ตรงนี้ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง อ่ะนี่เลยนะฮะ แค่นี้นะครับก็ผลที่ออกนะครับถัดมาออกสามสามศูนย์สองนั่นแหละนะมันก็อยู่ในแถวนี้ ก็คือ เนี่ยอย่างเช่นในงวดนี้เนาะ สองหนึ่ง อืมสองหนึ่งก็ไปดูในแถวสองหนึ่งอ่ะ เนี่ย ก็คือจะเอาใน ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ข้างบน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 เอาง่ายๆก็คือกากบาทไป ทับที่ได้สองหนึ่งเมื่อกี้นี่ เนี่ย เนี่ย อ่ะถ้าดูง่ายๆก็คือต้องดูในตารางนี่ตรงนี้นี่สองหนึ่งเนี่ย เนี่ยกากบาทไปก็จะเอาชุดเนี่ยมุมทะแยงแบบเนี้ย เนี่ย ก็จะได้ในชุด แบบนี้นะครับนำมาเป็นเลขเด็ดนะฮะอ่ะนำมาตัวเจาะนะครับก็ได้ทั้งตัวตรงนะแล้วก็ในตัวกลับนะครับที่ผมทำให้นะฮะ ซึ่งในล่าสุดนะฮะล่าสุดก็ เอางวดก่อนนะครับเก้าบวกกันกับศูนย์ได้เก้าเนาะบวกด้วยเลขคงที่สามก็จะเป็นเก้าบวกกับสามเป็นสิบสองได้สองก็หลักหน่วยมาเนาะแล้วก็หลักพันนะครับสาม สอง สามก็ไปดูในแถวสอง สามนะครับ แถวสอง สามเนาะสอง สามอ่ะเป็นลิงนะฮะ เนี่ย ก็ที่จะใช้ก็คือ มุมทะแยงตรงนี้ก็จะมีหนึ่ง ห้า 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 เก้า ห้า แล้วก็ทะแยงตรงนี้ก็คือหนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด แล้วก็แถวสอง สาม หก สามด้วย อ่ะมุมทะแยงข้างล่างก็จะมีสาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์แล้วก็สอง แปด หก แปดเนี่ย อ่ะลองแคปหน้าจอกันไปนะนำไปพิจารณากันได้นะครับ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะก็หวังว่านะครับทำไปเนี่ยนะครับย้อนหลังไป ห้างวดเนาะย้อนหลังไปห้างวด ก็เข้าตั้งแต่งวดที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เนี่ยก็หวังว่าย้อนหลังเข้าลงจริงๆก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะครับนี่มันก็จะได้ชุดประมาณเนี่ยมีหนึ่งห้าห้าห้าเก้าห้า หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ด สองสามหกสาม สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สองแปดหกแปดเนี่ย หรือถ้ามันเยอะไปก็เอาตัวเด่นมาสักตัวแล้วกันนะถ้าชอบในเด่นเจ็ดอ่ะก็อาจจะซื้อแค่หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์แค่นี้หรือหรือถ้าคิดว่าสองจะมาอีกก็สองแปด สองสามแค่เนี้ยสองคู่ อ่ะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะลองไปดูในชุดสรุปกันได้นะอ่ะนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีกับหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนะฮะก็หลังจากนะครับที่ได้ดูนะครับสำหรับในนะครับสูตรที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับมาดูในชุดสรุปแล้วกันนะครับนี่แหละสรุปเน้นๆสรุปเน้นๆนะฮะก็ในงวดที่แล้วเข้าแค่เลขเด่นนะฮะเข้าแค่เลขเด่นเลขวิ่งสองนะครับมาดูกันแล้วกันนะฮะก็ในหวยลาวนะครับ งวดที่แล้วใครไม่ถูกนะงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในงวดของวันที่สิบนะฮะ สิบกุมภาพันธ์วันจันทร์นะครับสิบพยนะฮะพฤศจิกายนเนาะวันนี้ให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่เด่นแปด เด่นเก้า หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ก็ ตัวเดิมนั่นแหละนะจากในงวดที่แล้วนะครับเนาะก็ตามตามเลขเดิมแหละมันก็วนๆออกซ้ำๆเลขเดิมนะฮะในงวดที่แล้ว ก็เกือบเป็นเลขเบิ้ลเลขหามแล้วเนาะนะครับเนาะอืม อ่ะมาดูนะครับสลับในนะครับตัวเจาะเลยนะฮะว่าจะได้ในที่เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับในชุดแรกนะฮะชุดตัวเด่นเด่นเลยเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสาม แล้วก็เก้าเก้าเนาะ อ่ะในงวดที่แล้วออกสามสามเนาะเสียดายนะให้ไปสองสองนะฮะออกมาสามสามนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะเบิ้ลนิดเดียวเองนะฮะเนาะ ก็คิดว่ามันน่าจะเบิ้ลได้หามเนาะในงวดที่แล้วนะผมจับสามตัวให้ก็เป็นเลขหามทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะหรือใครชอบในเก้านะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้นะครับแค่ในชุดที่มีเด่นเก้าก็ได้นะครับส่วนในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองสาม อ่ะสองสองนะไม่ทิ้งนะฮะจากเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นในชุดในเด่นหนึ่งแล้วก็ในเด่นสองนะฮะหกชุดหกคู่นี้นะยังไงก็ขอให้มาตรงๆนะขอให้เข้าตรงๆถูกตรงๆกันเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีด้วยกันส่วนในที่ในตัวกัน ตัวกันกันไว้ แปดห้า แปดหก แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหนึ่งนะฮะสลับในชุดเด่นแปด ก็หวังว่าถ้าแปดมาเนี่ยก็ขอให้มีอยู่ในหกชุดหกคู่นี้แล้วกันนะขอให้มาตรงๆนะฮะขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับในชุดในเด่นแปดนะครับเนาะ ก็ขอให้นะครับโชคดีนะฮะสำหรับในชุดในตัวกันนะฮะส่วนในที่ในสามตัวสามตัวก็จะเป็นในที่ในหก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หกนะแล้วก็สอง หนึ่ง ห้านะครับสามตัวในสามชุดแรกนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนนี้ชุดหนึ่งนะฮะเป็นเก้า แปด ห้า เก้า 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 สาม แปด แปด สองนะก็คิดว่าบนมันน่าจะเบิ้ลจะหามอีกกันแหละเนาะเออหรือออกเบิ้ลล่างนะครับเนาะอ่ะเรื่องนี้ก็จะเป็นนะครับสลับในสรุปหวยลาวพัฒนานะครับหรือถ้ายังไม่จุใจอะไรไงก็มีสูตรสามตัวนะครับงวดที่แล้วมีสูตรสูตรหนึ่งเก้าสองเนาะเข้าสามตัวในที่ในสามศูนย์สองเนาะเออมีตัด เข้าล่างด้วยเนาะอ่าตัดสามสามด้วยนะครับเนี่ยตัดนะครับ ศูนย์สองด้วยเนาะเข้าสามตัวด้วยสูตรหนึ่งเก้าสองนะฮะก็ไปดูกันได้นะครับยังไงก็ลองลองนำมาเปรียบเทียบนะครับที่ผมสรุปก็ได้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูสรุปกันไปแล้วนะครับมาดูในสูตรที่น่าสนใจกันนะครับก็จะเป็นในสูตรสอง หนึ่ง สอง สองแล้วก็สูตรสามตัวด้วยนะครับซึ่งในงวดที่แล้วสูตรสามตัวนี่เข้าไปนะฮะสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะฮะเจ้าเดิมเจ้าเก่าสูตรหนึ่งเก้าสองนะในงวดที่แล้วก็เข้าสองตัวก็ตัดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับอ่ะมาดูในสูตรสอง หนึ่ง สอง สองกันก่อนนะครับในงวดที่แล้วสูตรนี้ถึงจะไม่เข้าสูตรสอง สองนี่ก็เลขเด่นก็มาบ่อยนะครับโดยเฉพาะในหลักหน่วยเนี่ยสามตัวสี่ตัวสี่นะลดตัวแล้วนะฮะสี่ตัวมาหนึ่งตัวในหลักหน่วยนี่ก่อนหน้านี้ไม่เข้าตัวเจาะมันก็ยังมาในหลักหน่วยเลขเด่นอยู่นะครับเนาะซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็จับชนทั้งสองสูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสอง หนึ่งหรือสอง สองนะครับนี่เลยนะ เนี่ย งวดที่แล้วก็ชนกันในที่ในหนึ่ง สอง สาม นี่ก็มาในทั้งหนึ่ง สอง สามเลยในล่าสุดชนกันสี่ตัวเลยนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งก็แสดงว่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมีแน่ๆมาแน่ๆนะครับเนาะถ้ามันชนกันสี่ตัวเนี่ย เนาะ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะมีไหมนะครับในที่ในแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ แต่หลักสิบไม่เหมือนกันเนาะอ่ะจับคู่ก็จะได้ในชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
ก็นำไปลุ้นกันได้เด้อนะฮะ หรือจะมาดูในสูตรเลขวิ่งบนอ่ะนะเลขวิ่งบนก็เข้าบ่อยนะบางงวดอาจจะมาล่างนะ บางงวดก็อาจจะหลุดสองงวดเนาะเออสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดแล้วกันล่าสุดเป็นห้าหกเจ็ด อ่ะเนี่ยมีห้ามีหกด้วย นี่หรือจะเน้นชุดที่มีห้ามีหก ก็หรือจะเป็นในสูตรนี้ที่เข้านะสูตรสองหนึ่งเพราะว่ามันก็เข้าบ่อยนะช่วงหลังเนี่ยสูตรสองหนึ่ง เนี่ย เว้นมางวดหนึ่งหรือสองงวดนะครับ นี่อันนี้เว้นมางวดหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้นะครับสูตรนี้ก็ได้เนาะที่มาเข้า หรือจะไปดูในสูตรสามตัวนะครับ อ่ะนี่เลยนะสูตรหนึ่งเก้าสองเข้าสามตัว นะผลออกสามสามสองศูนย์นะนี่สูตรคำนวณได้สามศูนย์สองนะเกือบสามตัวตรงๆแล้วนะครับเนาะก็ตัดเข้าสามสามนะตัดเข้าล่างด้วย นั่นแหละนะครับชนกันในสูตรนี้ด้วยปกติมันชนกันมันไม่มานะก็แสดงว่ามันไม่ปกตินะครับเนาะคงจะไม่ปกติหรอกเนาะนะครับออกเลขเดิมเนี่ยสองหกก็สองหกสองห้าก็สองห้านะครับปกติถ้ามันชนกันเนี่ยตัดมาแล้วมันชนกันมันไม่ค่อยออกแต่มันมาออกแล้วนะครับเนาะอ่ะเนี่ย ชนกันสองเก้าครั้งก่อนมาชนกันสามสามก็มาล่าสุดอ่ะมีชนกันไหมอ่ะมีศูนย์นี้ชนกัน ก็คือสี่ศูนย์ อ่าหรือจะเน้นสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะฮะอ่าส่วนในสูตรนี้ชนกันมีคู่ไหนบ้าง ก็มีในอ่ะมีมาชนกันกับในสูตรนี้เนาะ อ่ามีห้าห้าเก้าแปดนะอ่าแปดเก้าห้าเนี่ยอ่ะเนี่ย หรือจะตัดเอาตัวที่มันชนกันนะเมื่อกี้มันมีเด่นห้าเนาะอ่าห้าหกนะอืมที่มันมีเด่นเด่นหลายสูตรนะก็เอาในเด่นห้าก็ได้นะตัดไปห้าเก้า ห้าแปด ห้าศูนย์ นะครับอ่าห้าเก้านี่ห้าแปดอ่ามีห้าเก้ากับห้าแปดนะที่ชนกัน อ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันแคปหน้าจอกันไปนะครับสูตรสามตัวกับสองตัวมีชนกันไหมนะครับห้าอ่ะก็มีห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้าเนาะ ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า ในสูตรนี้นะฮะอ่ามีห้าศูนย์ด้วย อ่ามีแค่ห้าศูนย์ไม่มีหกศูนย์ แล้วก็ในสูตรนี้อ่ามีสูตรสูตรนี้นะครับแต่งวดก่อนมันเข้าสามตัวแล้วเนาะ งวดถัดมามันจะไม่เข้านะอ่ามีอยู่ในสูตรนี้นะที่ชนกันสูตรสองสอง ศูนย์สองหนึ่งสองนะ สูตรสองหนึ่งสอง อ่ะแคปหน้าจอกันไปนะครับเนาะส่วนมากก็สูตรสามตัวนี่มักจะตัดเข้าล่างนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวในวันจันทร์นี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ